ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อย ที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกัน มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันกับกิจกรรมที่ สิบหก ชื่อว่าแอปเปิลเปลี่ยนสี อ่าแอปเปิลเปลี่ยนสีได้ยังไงกันนะ ใส่สีผสมอาหารอ่ะ
อันนั้นก็ใช่ลูก อ่ะ
ถ้าใครกินแอปเปิ้ลไม่หมดต้องเก็บไว้ตู้เย็นมันเนี่ยจะได้อยู่ในวัน
อ่ะเด็กๆขาเด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋า อ่าเด็กๆจ๋าวันนี้คุณครูจะมาพาทำ แอปเปิ้ล เปลี่ยนสี เด็กๆอยากรู้ไหม อยากรู้ไหมคะ
สีเขียว
อ่าถ้าอยากรู้นะคะเดี๋ยวคุณครูขอถามก่อนว่า เด็กๆรู้จักอันเนี้ยคืออะไรคะ
แอปเปิ้ล
อ่าแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมีสีอะไร
สีแดง
สีแดงแล้วเวลาเราทานนะลูกเราผ่าปุ๊บข้างในเป็นสีอะไร
สีขาว
อ่าสีเขียวเขียวขาวขาวสีอะไรอีก มี
เหลือง
อ่าสีเหลืองเหลืองนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่า เราทานไม่หมด เรากินไปครึ่งลูกแล้วเหลืออีกครึ่งลูกทำยังไงอ่ะ
เอาเก็บไว้ในตู้เย็น
อ่าเก็บในตู้เย็นเก็บใส่ไหนอีก
เก็บไว้ในถุง
อ่าใส่ถุงใส่ถุงแล้วถ้าเราไม่ได้เก็บล่ะคะ
ข้างในมันก็จะดำดำ
อ๋อถ้าเราไม่ได้เก็บเราวางไปข้างนอกข้างในมันก็จะดำแล้วทานได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ๋อทานไม่ได้นะลูก อ่าข้างในมันก็จะดำๆนะคะวันนี้จะมาพาทำ อยากทำไหม อยากทำไหมอยากรู้ไหมว่าถ้า เราจะทำด้วยวิธีไหนที่จะทำให้แอปเปิลเรานั้นเมื่อเราไม่ได้เก็บ มันจะไม่เปลี่ยนสี เมื่อเราไม่ได้กินเสร็จแล้ว แล้วเราไม่ได้ใส่ตู้เย็น แอปเปิลนั้น จะไม่เปลี่ยนสี อยากรู้ไหมคะ
อยากรู้
อ่า อยากรู้ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวจะให้เด็กๆทำนะคะ
อุปกรณ์อุปกรณ์อุปกรณ์
อุปกรณ์แรกนะคะ มีน้ำเปล่า อ่า มีแก้วพลาสติกสามใบ มีช้อนสำหรับคน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้องแอปเปิลนั่นเอง
น้อง
อืม แล้วก็เกลือนะคะ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือปากกาเมจิกนะคะปากกาเมจิก
อ่ะ สำหรับ ไว้ขีดเส้นให้เด็กๆเทน้ำ เดี๋ยวจะเทเกินนะคะ
อ่า
แล้วก็อุปกรณ์เสริม <laughs> เสริมก็คือเขียงกับ
อุปกรณ์อุปกรณ์เสริมนะคะ มีด
มีด
อันนี้คุณครูจะเป็นคนใช้นะคะ
อ่า เดี๋ยวคุณครูจะให้ครูบีหั่นให้เด็กๆเนาะ
พ่อตอนหนู
แล้วค่อยให้เด็กๆทำ
แตงโมพ่อหันให้หนูกิน
อันนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกัน
เออไม่ให้พ่อด้วย
คร่าวๆก่อนนะคะ อ่ะครูหั่นเลยค่ะ
มันไม่ใช่หั่นแบบนี้
อ่า
หั่นแบบ
เราจะหั่นทั้งหมด
สามชิ้น
สามชิ้น
เราจะหั่นทั้งหมดสามชิ้นนะคะ หลังจากนั้น
ป้ายเขาเขียนว่าสาม
ยังไม่ใส่ค่ะ ยังไม่ใส่ เราจะใส่น้ำก่อน ใส่น้ำในแก้วใบที่สองกับใบที่สาม
ใส่น้ำเปล่า ให้ตรงกับเส้นที่เราขีดไว้
ใบแรกเราจะไม่ใส่อะไรเลย เราจะไว้ว่างๆนะคะ ใบที่สองกับใบที่สามเราจะใส่น้ำ ส่วนใบที่สามนั้น เราจะผสมอะไรลูก
เกลือ
อ่า ผสมเกลือลงไปนิดนึงประมาณสักสองช้อน ออกไหมคะ
สองช้อนนะคะ
ประมาณสองช้อนนะคะ
ครูคำนี้หนูจะเอาด้วย ทำไมมันไม่ออกอ่ะ
ออกนี่ไงไม่เห็นหรออ่าสองช้อนแล้วอ่าโอเคพออ่ะ
แค่เนี้ย
แล้วเราก็คนนะคะ คนให้เกลือกับน้ำ คนให้เกลือกับน้ำมันเข้ากันก่อน
เราจะ
ไม่ให้เกลือเป็นเม็ดนะลูกคนก่อน
เฮ้ยทาตัวอีกแล้ว
คนให้มันเข้ากัน
ครูทาตัวอีกแล้ว
อ๋อ เหมือนทอร์นาโดเลย อ่ะ ตอนนี้เกลือกับน้ำของคุณครูเข้ากันแล้วนะคะ คุณครูจะให้ครูบี ค่อยๆใส่แอปเปิ้ลสามแก้ว ใส่จากแก้วที่ไม่ได้ใส่อะไรก่อน
อ่ะแก้วที่มีแต่อากาศหนึ่งชิ้น
อ่าใส่ไปก่อน ต่อไปใส่ในแก้วที่มีน้ำเปล่า
น้ำเปล่าหนึ่งชิ้น
แล้วก็แก้วที่มีน้ำเปล่าผสมน้ำเกลือ
ก็ อ่าหนึ่งชิ้น
อ่า แล้วเราจะทิ้งเวลาค่ะ ประมาณสักสิบนาทีถึงสิบห้านาที แล้วเดี๋ยวเรามาสังเกตผลกัน แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆได้ทดลองทำ อยากทำยังคะ
ได้แล้ว
อ่า อยากทำแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ
ไปกันเลย
สวัสดีครับผมกลุ่มที่ที่หนึ่ง
อ่ะกลุ่มที่หนึ่งอ่ะแก้วสามใบมีแอปเปิลสามชนิด
เป็นยังไงลูก
อ่ะเป็นยังไงลูก
ความแตกต่างของแต่ละแก้ว
อันไหนขาวสุดคะ
ความแตกต่าง
อันนี้
อันนี
อ่าอัน้นั้นคือ
อ่ะ แอปเปิลที่ใส่อะไรคะ
ผสมอะไรคะ
ใส่เกลือกับน้ำเปล่า
ใส่ เกลือกับน้ำเปล่าแล้วแก้วนี้ใส่อะไรคะ
อ่าใส่เกลือกับน้ำเปล่าแล้วอันที่สอง
ใส่น้ำเปล่า
ใส่น้ำเปล่าแล้วแก้วนี้ล่ะ
แล้วอันนี้ล่ะลูก
ไม่ใส่น้ำเปล่า
อ๋อไม่ใส่น้ำเปล่าพี่
ไม่ใส่น้ำเปล่า อ่า
เป็นแอปเปิ้ลอากาศ
ดอนพี่ดอนเห็นไหม แอปเปิลไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันมีลักษณะเป็นสียังไงคะ ตอบเลยคะ
สียังไง
สีดำ
อ๋อสีดำดำเห็นไหมคะแล้วแอปเปิลที่มีน้ำเปล่ามันดำไหมลูก
สีดำดำคล้ำคล้ำ น้ำเปล่า สีอะไรลูก
ดำ
ดำแล้วแอปเปิ้ล
อ๋อมันก็ยังดำแล้วที่มีที่ผสมกับน้ำเกลือล่ะคะ
ขาว
ขาว
อ๋อมันขาว
อัน อันนี้เป็นแอปเปิ้ลอากาศ
อ๋อแอปเปิ้ลกับอากาศอ่า
อ๋อแอปเปิลที่อยู่กับอากาศ เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรมันถึงขาวรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะ
มันผสมกับอะไร
มันผสมกับอากาศ
อ๋อมันผสมกับอากาศก็เลยทำให้มันคล้ำใช่ไหม
ใช่
อ่ะแต่ถ้ามันถ้าเราใช้เกลือล่ะมันจะช่วยอะไร
ช่วยให้ขาว
ช่วยให้ขาวอ่ะ
อ๋อช่วยให้ขาวนะคะ
เพราะเกลือเป็นตัวทำละลายใช่ไหมคะสามารถทำให้แอปเปิ้ล่
ใช
ไม่มีสีน้ำตาลเป็นสารเป็นสารละลายที่ช่วยยับยั้งสีน้ำตาลใช่ไหมคะอ่ะปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งหน่อยค่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับผมกลุ่มที่สอง
อ่ะกลุ่มที่สองแก้วสามใบแก้วไหนแอปเปิลขาวที่สุดลูกลองชี้ให้ครูดูหน่อย
แก้วนี้
อ่าแก้วนี้แก้วนี้มีอะไรกับอะไรอยู่คะ
แก้ว
เกลือ
มีเกลือกับอะไรอีก
กับอะไรลูก
แอปเปิ้ล
แอปเปิลเทอะไรอีก
แอปเปิลแล้วอะไรอีก
ใส่อะไรลงไปเทอะไรลงไป
เนี่ยอะไร
น้ำ
อ่า
น้ำอ่าแล้วไอ้สองใบนี้ล่ะลูกมันเป็นยังไงแอปเปิลสีอะไร
แอปเปิลมี สียังไงคะ
เหลืองๆแล้ว
อ๋อสีเหลือง
ขาว
เหลืองๆขาวๆแล้วมีสีอะไรอีกคล้ำๆไหมมันคล้ำไหม
ๆครับ
มันคล้ำกว่าอันนี้ใช่ไหมคะ
ๆอ่ามันคล้ำ
ใช่
อ่ะและอันนี้อะไรอ่ะมันโดนอะไรเนี่ยอะไรมันโดนอะไร
ที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยใส่อะไรเลยก็คือ
โดนอะไรลูก
มันโดนอา
กาด
อ่าโดนอากาศ
อ่าแก้วนี้เป็นอะไรคะ
ใส่แอปเปิลกับน้ำเปล่า
แก้วนี้ ใช่ไหมคะ
ไก่
แล้วสีเป็นไง
สีมันก็จะออก
เหลือง
เข้มสี
คล้ำคล้ำ
เหลืองเหลืองแล้วอันนี้เป็นสี
ๆขาว ขาว
อ๋อ
ขาวอ่ะโอเคสรุปแล้วแก้วไหนขาวสุดนะ
โอเค แก้วไหนขาวสุดชี้ลูก
นี้
เพราะอะไรนะเพราะอะไรนะ
ชี้สิ
เขาใส่เกลือเข้าไป
เพราะใส่เกลือเข้าไปอ่ะปรบมือให้กลุ่มที่สองค่ะ
เข้าไป
สวัสดีครับผมผมที่สาม
โอเคอ่ะความแตกต่างของแอปเปิลในแก้วสามใบเป็นยังไงคะพี่สแตม
มันย้อย
มันย้อยอ่ะมันยอยมันย้อย
ย้อย
แล้วเสร็จแล้วแอปเปิลอ่ะที่ผสมกับน้ำและน้ำเกลือเป็นยังไงลูก
ลอย
มันย้อยสองอัน
ฮะ
ลอย
มันลอยสีสีเป็นยังไงคะสีแอปเปิลอ่ะเป็นไง
ลอยอีกแล้ว อันไหนขาวสุดลูกแก้วไหนขาวสุดแอปเปิ้ลขาวสุด
ชี้ดิลูกอ่า
อันไหนน่ากินสุดอ่าและอีกสองแก้วนี้แล้วลูกมันเป็นสียังไงคะ
เป็นยังไง สีออกดำดำ
สีเป็นยังไงลูก
คล้ำๆใช่ไหมคะอ่าแล้วอันที่ไม่ได้มีน้ำเกลือมันคล้ำไหมดูสิ
เหี่ยวเหี่ยว
ขำ
อ่ามันคล้ำ
ครับ อ่าสรุปแล้วแก้วไหนขาวสุดนะ
อ่า แก้วไหนคะ
แก้วนี้
แก้วนี้เพราะว่าเพราะว่าอะไรคะ
อ่ะ
ใส่เกลือเยอะ
ใส่เกลือลงไป
ใส่เกลือเยอะอ่า
เกลือ
อ่ะคุณครูขอแป๊บนึงอ่ะสำหรับแอปเปิลในสามแก้วเนี่ยนะคะแอปเปิลที่อยู่ในแก้วที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยสีมันจะออกเป็นคล้ำๆเหลืองๆเนื่องจากว่าแอปเปิลถูกอากาศอะค่ะแอปเปิลถูกออกซิเจนเยอะก็เลยทำให้แอปเปิลนั้นเป็นสีคล้ำๆเหลืองๆส่วนในแก้วใบที่สองที่เราใส่แต่น้ำเปล่านั้นแอปเปิลก็มีสีคล้ำๆเหลืองๆเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็ยังคล้ำน้อยหน่อยเพราะว่าน้ำยังทำให้แอปเปิลนั้นโดนอากาศน้อยหน่อยส่วนในใบแก้วใบสุดท้ายนะคะที่เราผสมกับน้ำน้ำเกลือแล้วเราก็ใส่แอปเปิลลงไปนั้นทำให้เกลือเกลือทำให้แอปเปิลถูกอากาศหรือถูกออกซิเจนน้อยมากที่สุดก็เลยทำให้แอปเปิลนั้นขาวที่สุดกว่าแก้วอื่นๆค่ะ
อ่ะปรบมือให้กลุ่มที่สามค่ะเก่งมากเลย